ผม โชคดี
สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งมะขามเลียนนะครับ สีชมพูนะครับเนาะที่นะครับเกิดจากเมล็ดนะครับเนาะกับสีชมพูนะครับเนาะ ที่นะครับเนาะอ่าเป็นกิ่งตอนนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้เนาะนะครับก็ มันเกิดเองนะครับเนาะอ่ากินแล้วนะครับเนาะกินแล้วก็เขาก็เกิดขึ้นเองนะครับเนาะก็ดึกไว้แถวๆนี้แหละคอ ทิ่มไว้แถวๆของงัวนะครับเนาะ พอดีนะครับเนาะเขาบัดเกิดเองบัดเอาฝักใหญ่หน่วยงามนะครับเนาะนวลแดงนะครับบ่ได้กลายพันธุ์ไปไสนะครับเนาะก็เป็นมะขามเลียนคือเก่านะครับ ถึงจะเกิดเองเนาะอ่านะครับก็ สิ ให้เบิ่งนะครับเนาะอันนี้เป็นฝักนะครับเนาะเป็นฝักที่นะครับเนาะกำลังอ่าเขียวๆอยู่นะครับเนาะกำลัง อ่าจะงามๆนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้แล้วมันเป็นฝักยาวๆนะครับเนาะนี่นะครับเป็นฝักยาวๆโดยที่เฮา บ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังนะครับเนาะแต่ว่านะครับเนาะฝักของเขาก็สวยก็งามเนาะ อ่าก็พามาเบิ่งนะครับเนาะอ่าสำหรับต้นที่ บักขามเลียนสีชมพูนะครับเนาะที่เกิดจากเมล็ดนะครับเนาะอ่าเกิดหลายต้นบ่ก็เกิดหลายต้นนะครับ แต่ว่าต้นนี้นะครับหน่วยงามกว่าหมู่นะครับเนาะฝักใหญ่ เนาะเอิ้นฝักใหญ่นะครับแล้วก็หน่วยยาวนะครับเนาะอ่านะครับเนาะนี่นะครับเนาะฝักใหญ่แล้วก็หน่วยยาว มันถีเป็นยาวจังสี่นะครับเนาะแต่ว่ามันก็มันก็บ่แม่นว่าในอ่ายาวสุหน่วยนะครับเนาะมันก็มีอ่าหน่วยสั้นๆปนนะครับเนาะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของอ่าผลไม้เนาะแต่นะครับฝักนี่มันจะใหญ่จะยาวจังสี่นะครับเนาะแล้วมันก็งามนะครับเนาะเวลานั้นนะครับเนาะอ่านะครับเวลา ที่เราเก็บนะครับเนาะเราก็อ่าได้น้ำหนักเนาะเราก็ได้น้ำหนักนะครับในลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ยนะครับเราก็ได้น้ำหนักนะครับเนาะเป็นฝักใหญ่นะครับเนาะเป็นได้น้ำหนักนะครับก็ฉีดอ่าประมาณขีดหนึ่งถึงขีดครึ่งนะครับเนาะก็สิอ่าเท่าเท่ากับนะครับมะขามเลียนพันธุ์เกษตรนะครับเนาะที่มีน้ำหนักประมาณอ่าขีดครึ่งนะครับถึงสองขีดนะครับเนาะอ่าในลักษณะแบบนั้นเนาะเพราะว่านะครับ ฝักเขามันยาวนะครับเนาะอ่าแล้วก็ฝักใหญ่นะครับเนาะก็สำหรับพันธุ์สีชมพูธรรมดานะครับก็ถามว่าฝักใหญ่บ่นะครับมันก็แล้วแต่นะครับเนาะมันก็แล้วแต่ว่าน้ำอุดมสมบูรณ์บ่นะครับเนาะพอผัก พอบักขามเลียนพันธุ์สีชมพูนี่นะครับเนาะอ่าเขานะครับเนาะ คนน่ะคุณสมบัติพิเศษของเขาคือเขาสามารถเก็บได้โดนก็คืออ่า สี่ มื้อถึงหนึ่งอาทิตย์นะครับเนาะหลังเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเนาะอ่านะครับคุณสมบัติเขาคือตัวนั้นนะครับ ส่วนฝักใหญ่บ่ใหญ่นะครับเนาะส่วนยาวบ่ยาวนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ยนะครับเนาะอ่าในลักษณะแบบนั้นเนาะแต่นะครับเนาะบักขามเลียนต้นนี้ก็ สีชมพูคือกันนะครับเนาะแต่ว่าคือคือมันจะได้นะครับเนาะก็คือ มันจะได้ฝักยาวนะครับเมื่อฝักยาวแล้วถ้าเฮาบำรุงดีนะครับเนาะมันก็จะฝักใหญ่นะครับเนาะนะครับในลักษณะนี้อันนี้แต่ว่าบ่เคยใช้น้ำใช้ปุ๋ยดอกนะครับเนาะแล้วแต่เทวดาเลี้ยงนะครับเนาะแต่ว่าก็ มาถ้าให้เบิ่งว่าเออนะ พันธุ์ที่เขาบอกว่า อ่าบักขามเลียนนะครับเนาะเรือผลไม้ที่ว่าเกิดจากเมล็ดนะครับมันจะกลายพันธุ์นะครับมันจะกลายพันธุ์เป็นหยังนะครับเนาะมันก็เป็นอ่าบักขามเลียนนี่แหละเพราะว่านะครับเม็ดมันคือบักขามเลียนนะครับเนาะแต่ว่ามันอาจจะเด่นก็พ่อแม่พันธุ์นะครับเนาะมันอาจจะเด่นก็ต้นพันธุ์ที่ว่านะครับฝักเขาจะยาวเนาะอ่าฝักเขาจะใหญ่นะครับเนาะอันนี้มันก็ ประมาณสิบปลายเดือนมีนาแล้วนะครับเนาะมันก็เริ่มหลาแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ยังฝักใหญ่ฝักยาวอยู่นะครับเนาะปกติเนี่ยอ่ามะขามเลียนนะครับมันจะงามอยู่ประมาณเดือน อ่า มกรากุมภานะครับเนาะอ่าเพราะว่าช่วงนั้นก็เมื่อฝนนะครับเนาะก็เป็นอ่าอาจจะเป็นต้นต้นฤดูกาลนะครับเนาะแต่อันนี้ก็คือ อ่ายังฝักใหญ่นะครับเนาะยังฝักยาวอยู่นะครับเนาะ อ่าในลักษณะแบบนี้สำหรับ มะขามเลียนพันธุ์สีชมพูที่เกิดเองนะครับเนาะจากเมล็ดนะครับเนาะบ่ได้เพาะได้หยังนะครับเนาะบ่ได้เพาะได้หยังแต่มันเกิดเองเนาะก็เก็บไว้นะครับถ้าเบิ่งนะครับเนาะมีหลายต้นอยู่ครับมีประมาณ ยี่สิบกว่าต้นนะครับเนาะสำหรับเกิดเองนะครับเนาะแต่ว่าเห็นแบบนี้นะครับเนาะอยู่ต้นเดียวนะครับนอกนั้นก็เป็นอ่าพันธุ์สีชมพูอยู่แต่ว่าเป็นนวลสีขาวๆนะครับเนาะแต่ว่าอันส้มนี้นะครับ นวลนะครับเป็นสีแดงๆเลยเด้ครับนี่เนี่ยนวลสีแดงๆเลย นะครับในลักษณะแบบนี้เนาะนวลสีแดงๆเลย นะบ่แม่นนวลขาวเนี่ยมันจะเป็นแดงๆจังซี่ล่ะนะครับเนาะแต่ว่าสีชมพูที่มันเกิดเองนะครับละลายต้นของผมเนี่ยมันจะเป็นนวลสีแดงโอ้แม่นผมบอกผิดมันจะเป็นนวลสีขาวนะครับเนาะเป็นนวลสีขาว แต่ว่าเปียกก็ยังสีแดงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้สำหรับสีชมพูที่อ่าเป็นกิ่งตอนที่ผมซื้อมาประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะอ่าอันนี้เป็นพันธุ์สีชมพูนะครับเนาะที่มันเกิดเองประมาณปีสองปีนะครับที่แล้วนะครับเนาะอ่ามันก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับก็คือมันฝักใหญ่ฝักยาวนะครับเนาะ อ่าแต่ว่ามันเกิดเองมันอาจจะเป็นข้อดีของเขาก็ได้นะครับเนาะที่อ่าเม็ดน่ะมันแข็งแรงนะครับเนาะมันก็เลยทำให้นะครับเนาะลูกเขาออกมานะครับมีอ่าฝักที่ใหญ่ที่ยาวนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นเนาะนะครับเนาะ อ่านี่นะครับเนาะ นี่ โอ้ยฝักยาวนะครับเนาะแต่ละขอแต่ละขอนี่สิบก้อน ในนะครับเนาะสิบก็เม็ดจังซั่นเนาะบ่ขอรอแค่แลนะครับเนาะปลูกเราได้น้ำหนักเนาะ ปลูกแล้วนะครับเนาะน้ำหนักมันดีนะครับเนาะเฮาเก็บบ่เก็บฝักนะครับเนาะเฮาไปขายนะครับมันก็ คุ้มในการเก็บนะครับเนาะบ่ต้องเก็บหลายเนาะในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะก็เอามาให้เบิ่งนะครับเนาะสำหรับฝัก มะขามเลียนที่เกิดเองนะครับเนาะจากพันธุ์สีชมพูนี่แหละนะครับเนาะก็ พอได้เบิ่งพอได้แง่งนะครับเนาะ อ่าสำหรับที่เกิดเองพันธุ์สีชมพูนะครับเนาะที่เกิดเองบางต้นก็คือ มันเป็นนวลสีนะครับขาวๆนะครับเนาะบ่ได้นวลสีแดงๆอ่าแบบแม่พันธุ์เขาปานใดนะครับหรือต้นพ่อแม่ที่ให้เมล็ดเขามาปานใดนะครับเนาะ อ่านี่นะครับเนาะ ผมก็ว่าเออมันก็ดีเนี่ยเนาะ เกิดเองมานะครับเนาะ แต่นะครับเนาะเฮ็ดให้นะครับเนาะ อ่าฝักยาวฝักใหญ่เนาะอันนี้ก็อยู่ถึงหลังคาของหมอนะครับเนาะ ก็พามาเบิ่งมาชมนะครับเนาะเนี่ยนะครับเนาะเออเป็นแต่เฮ็ดพันธุ์ตัวนี่แม่นะครับเนาะนี่แม่ เป็นแต่เอาไปเฮ็ดพันธุ์ตัวคือฝักใหญ่ฝักงามดีแท้จังซี่นะฝักยาวจังซี่เนาะอ่า นะครับเนาะ แล้วก็สามารถเก็บได้โดนพร้อมนะครับเนาะ อืมนี่นะครับเนาะนี่นี่นี่ นะครับนี่ นะครับเนาะก็ พามาเบิ่งนะครับสำหรับ พันธุ์สีชมพูนะครับที่เกิดจากเมล็ดนะครับเนาะประมาณ สักเดือนกว่าๆนะครับเนาะผมก็สิเริ่มตอนนะครับเนาะก็สิเริ่มขยายพันธุ์เองนะครับเนาะขยายในพื้นที่นี่ละว่า เกิดจากเมล็ดเนี่ยครับเนาะมันจะดีคือกิ่งตอนบ่นะครับเนาะมันจะอ่าบ่ด้อยจังซี่บ่จังซี่นะครับเนาะมันจะฝักใหญ่ฝักยาวนะครับเนาะอ่าคือกิ่งตอนคือกิ่งพ่อแม่พันธุ์เขาบ่นะครับเนาะอันนี้ก็ เป็นเครื่องการันตีพิสูจน์นะครับเนาะว่าเออบักขามเกิดจากเมล็ดเนี่ยมันก็กลายพันธุ์บ่มันก็บ่ได้กลายพันธุ์ดอกแต่ว่านะครับเนาะมันก็มีนะครับต้นที่ ออกมานะครับนวลแดงนะครับนวลขาวนะครับเนาะแต่ว่าผมนะครับเนาะก็เก็บสำหรับนวลแดงไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับนวลขาวก็บ่ได้ตัดถิ่มนะครับเนาะก็แต่งพอได้กินนะครับเนาะพอได้แจกพี่แจกน้องนะครับเนาะแต่บ่ได้จำหน่ายนะครับเนาะอ่าเมื่อใดนะครับกิ่งพันธุ์มันหลายหรือว่าต้นพันธุ์มันหลายนะครับผมก็จะโละนะครับเนาะสำหรับนวลขาวที่หมดนะครับเนาะเพราะว่า อ่ามันบ่งามนะครับเนาะไปขายนะครับมันบ่จูงใจนะครับสำหรับผู้ซื้อนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะอ่าว่าเรื่องหวานมันก็หวานคือกันนั่นแหละแต่ว่าก็แค่นะครับเนาะ อ่าสีผิวนะครับเนาะรูปลักษณ์นะครับเนาะมันบ่ได้จูงใจให้นะครับเนาะอ่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในตลาดนะครับอยากซื้อนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นนะครับก็เลยบ่ขยายพันธุ์นะครับสำหรับ อ่ามะขามเลียนนะครับเนาะ อ่าที่เกิดจากเมล็ดนะครับเป็นพันธุ์สีชมพูนะครับเนาะก็เป็นมะขามเลียนพันธุ์สีชมพูคือกันนะครับเนาะแต่เปียกเขานะครับจะแดงซื่อนะครับเนาะนวลจะบ่แดงนะครับหน่วยใหญ่บ่หน่วยใหญ่คือกันนะครับเนาะหน่วยใหญ่คืออ่าพันธุ์สีชมพูธรรมดานะครับเนาะนี่ในลักษณะแบบนั้นเนาะก็ เอามาฝากเป็นแนวทางนะครับเนาะอันนี้ก็ ให้เบิ่งนะครับเนาะเปรียบเทียบก็คือพันธุ์สีชมพูนะครับเนาะอ่าอ่าที่เกิดจากกิ่งตอนนะครับเนาะสำหรับบางต้นนะครับแต่ว่ามันก็หลายแล้วมันก็บ่งามปานใดนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น พันธุ์สีชมพูนะครับเนาะที่เกิดจากเมล็ดนะครับเนาะเนี่ยนวลมันจะแดงๆอย่างสีนะครับเนาะเนี่ย ในมันจะแดงๆอย่างสี่นะครับ มันก็งามนะครับเนาะผู้ผ่านไปผ่านมานะครับ มันก็สะดุดตามันก็อยากมันก็อยากเป็นตะกินนะครับเนาะแล้วก็ฝักใหญ่ฝักงามนักเสียนะครับเนาะ ตาสวดคุลูคิรีอยู่จังสี่นะครับเนาะก็ อ่าเป็นตานะครับเนาะขยายพันธุ์นะครับเนาะเนี่ยฝักยาวๆจังเสียนะครับเนาะ มันก็จะเป็นตาขยายพันธุ์เพื่อที่จะเอากิ่งพันธุ์นะครับเนาะเอากิ่งตอนนะครับเนาะเพื่อที่จะขยาย หรือนะครับตอนไว้เพื่อที่จะจัดจำหน่ายต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวจังใด มาอัปเดตให้เบื้องนะครับเนาะว่าอ่าบักขามเลียนพันธุ์สีชมพูที่เกิดจากกิ่งตอนตัวนี้นะครับเนาะอ่าฝักมันออกมาแล้วนะครับเนาะจะรับฝักน้อยๆอยู่นี่นะครับเนาะมันจะงามในลักษณะแบบใดนะครับเมื่อวานว่าจะมาอัปเดตให้เบื้องนะครับพอก็เราเลยมาเก็บไปนะครับเนาะก็เหลือพอให้เบื้องนิดน้อยๆเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ครับผมอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกาสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะกาสิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ